สวัสดีครับ สวัสดีเด็กๆทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้นะครับรายวิชาวิทยาการคำนวณนะครับ กลับมาพบกับครูหยกอยากสอนนะครับ อีก 1 สัปดาห์นะครับ ที่เรายังต้องเรียนออนไลน์อยู่ทางบ้านนะครับ สำหรับเนื้อหา ของรายวิชาวิทยาการคำนวณในวันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้กันเรื่องนะครับ การสร้างทางเลือก การเปรียบเทียบและการตัดสินใจนะครับ ตอนนี้เราเรียนในบทที่ 6 นะครับ ชื่อบทว่าบางแสนแสนสุขนะครับ วันนี้เราจะไปเที่ยวบางแสนกันนะครับ นะครับ จุดประสงค์ของการเรียนรู้นะครับ เรื่องของการเปรียบเทียบนะครับ การสร้างทางเลือกและการตัดสินใจนะครับเราเรียนรู้ไปเพื่ออะไรนะครับ เราเรียนรู้ไปเพื่อนะครับ วิเคราะห์ปัญหานะครับ และสร้างทางเลือกในการแก้ปัญหานะครับ 2 ประมวลผลข้อมูลเพื่อใช้ในการแก้ปัญหานะครับเรามาดู ตัวอย่างสถานการณ์นะครับครูมีคำถาม 1คำถามนะครับ ถ้านักเรียนมีเงิน 10 บาทในกระเป๋าเรามีเงิน 10 บาท นักเรียนจะซื้ออะไรได้บ้างนะครับ จากภาพต่อไปนี้ นักเรียนจะซื้ออะไรได้บ้าง 4 อย่างนี้นะครับ มีอย่างแรกยางลบ 2 บาท อย่างที่2นะครับ อะไรเอ่ย ดินสอไม้ 2 บาท อย่างที่3ปากกา 3 บาท และอย่างที่4นะครับ สมุด 5 บาท นะครับ ถ้ามี 10 บาทนักเรียนจะซื้ออะไรครับเรียนลองเลือกตอบให้เรียนลองเลือกซื้อให้ครูสินักเรียนจะซื้ออะไรบ้างนะครับ นะครับ แน่นอนว่านักเรียน นะครับ มีแนวทางในการเลือกซื้อที่แตกต่างกันออกไปนะครับ บางคนอาจซื้อ ยางลบ กับดินสอ นะครับ เป็นเงิน 4 บาท เหลือตั้ง 6 บาทบางคนบอกซื้อ ปากกา 3 บาทกับ สมุด 5 บาท เป็นเงินเท่าไหร่ 8 บาท เหลือ 2 บาทนะครับซึ่งบางคนใช้หมดเลย 10 บาทก็ได้เนาะซึ่ง ก็แล้วแต่ว่าใครจะซื้ออะไรเนาะแล้วแต่ว่านักเรียน ต้องการซื้อตามความจำเป็นเนาะใครขาดเหลืออะไรนะครับ จะซื้อไปทำอะไรเนาะก็ สามารถซื้อได้หลากหลายนะครับ แล้วแต่นักเรียนแต่ละคนว่ามีความจำเป็นอยากได้ อะไรนะครับ ต่อไป นะครับ ไปเที่ยวบางแสน นี่คือบางแสนนะครับ ที่บางแสนมีร้านส้มตำด้วยนะครับ มีส้มตำอยู่ 3 ร้านนะครับ ร้านแรกเขาติดป้ายว่า ส้มตำป้าหญิง ชื่อร้านส้มตำป้าหญิงนะครับ ขายไก่ย่างชิ้นละ 30 บาท ซื้อ 8 แถม 1มีโปรโมชั่นด้วยซื้อ 8 แถม 1 ส้มตำครกละ 50 บาท นะครับ ร้านที่ 2 ชื่อร้านส้มตำป้าตุ๊กนะครับร้านนี้ขายไก่ย่างชิ้นละ40 บาทถ้าซื้อครบ150 บาทแถมส้มตำ1ครก ถ้าซื้อส้มตำเฉยๆเนี่ยนะครับครกละ60 บาท ร้านที่3นะครับส้มตำป้าหมวย ร้านนี้ นะครับขายไก่ย่างชิ้นละ35 บาทนะครับซื้อครบ250 บาทนั่งเตียงผ้าใบฟรี ริมชายหาดจะต้องมีเตียงผ้าใบเนอะถ้าใครอยากไปนั่งริมชายหาดนี่ต้องมีเตียงผ้าใบด้วยนะครับซื้อครบ250 บาทนะครับนั่งเตียงผ้าใบฟรีนะครับส้มตำร้านนี้หมด สงสัยว่าร้านป้าหมวยส้มตำจะอร่อยนะครับเลยหมดหรือ ทำน้อยเลยหมดไวอันนี้เขาไม่ได้บอกมาเนอะนักเรียนจำตารางนี้ให้ได้นะโปรโมชั่นของแต่ละร้านนะครับโปรโมชั่นของแต่ละร้านใครขายอะไรอย่างไงบ้างนะครับเสร็จแล้ว มีส้มตำอยู่3ร้าน เกิดอะไรขึ้น โป้งบอกว่าอยากกิน ไก่ย่าง8ชิ้น กับส้มตำ1ครก มีทางเลือกอยู่3ร้านร้านป้าหญิงร้านป้าตุ๊กร้านป้าหมวยนักเรียนจะซื้อร้านไหนดี ถึงจะคุ้มค่าที่สุดนะครับคุ้มค่าที่สุดแล้วก็ อะไรนักเรียนจะเลือกร้านไหน ถ้าเป็นนักเรียนเรียนจะเลือกร้านไหนตัดสินใจเลยได้ไหมเอาร้านป้าหญิงนี่เนี่ย ชิ้นละ30 บาท8แถม1 8แถม1แล้วก็ส้มตำอีก50 บาท หรือว่าจะเอาร้านป้าตุ๊กหรือว่าจะร้านป้าหมวยนะครับมี3ร้านอย่างนี้นักเรียนจะทำยังไงในเมื่อทางเลือกมี3ทางเนาะนักเรียนสามารถ ซื้อไก่ร้านนี้1ชิ้นร้านนี้1ชิ้นและร้านนี้อีก6ชิ้นก็ได้นะผสมกัน3ร้านก็ได้ซื้อกันทุกร้านเลยก็ได้แล้วแต่นักเรียนนะนักเรียนลอง ตัดสินใจก่อนนะครับอันดับแรกนะครับก่อนการตัดสินใจในการซื้อแต่ละครั้งนะครับนักเรียนจะต้องทำไม สร้างตารางก่อนอันนี้คือตารางในการเปรียบเทียบนะครับว่า เราควรจะเลือกซื้อร้านไหนดีถึงจะคุ้มค่าที่สุดนะครับเราสร้างทางเลือกนั่นเองนะครับ ในที่นี้นะครับครูสร้างมาได้ทั้งหมด5ทางเลือกเรียนมาดูทีละทางเลือกนะทางเลือกที่1นะครับซื้อไก่ย่างที่ร้านป้าหญิง2ไม้นะครับซื้อร้านป้าหญิง2ไม้ซื้อไก่ย่างที่ร้านป้าตุ๊กอีก3ไม้แล้วก็ไปซื้อไก่ย่างที่ร้านป้าหมวยอีก3ไม้รวมเป็นเท่าไหร่ รวมเป็น8ไม้ ได้ไก่ย่าง8ไม้แล้วนะแล้วก็ไปซื้อส้มตำร้านป้าหญิงเพราะส้มตำร้านป้าหญิงขาย50 บาทเพราะฉะนั้นนักเรียนดูคณิตศาสตร์ตรงนี้ เราก็จะได้ ค่าใช้จ่ายทั้งหมด335 บาทนะครับถ้าเรียนซื้อตามแผนที่1นะซื้อตามนี้นักเรียนจะใช้ตังค์335 บาทได้ไก่8ไม้ส้มตำ1ครก นะครับ335 บาทนะ ทางเลือกที่2ซื้อไก่ย่างร้านป้าหมวย ซื้อไก่ย่างร้านป้าหมวยซื้อส้มตำร้านป้าหญิงนะครับรวมเป็นเงิน330 บาทนะครับสิ่งที่ได้รับก็คือไก่ย่าง8ส้มตำ1และได้เตียงผ้าใบด้วย นะครับ นี่คือทางเลือกที่2นะ ทางเลือกที่3นะครับนักเรียนซื้อ ไก่ย่าง ร้านป้าหญิง8ไม้เลยเพราะร้านป้าหญิงมีโปรโมชั่นเนาะ8แถม1นะครับแล้วก็ซื้อส้มตำร้านป้าหญิงนั่นแหละนะครับรวมเป็นเงินทั้งสิ้น290 บาท นะ290 บาทสิ่งที่นักเรียนได้รับนะครับถ้านักเรียนซื้อตามทางเลือกที่3เนี่ยนักเรียนจะได้รับไก่ย่างทั้งหมด9ไม้นะครับแล้วก็ส้มตำ1ครก นะอันนี้คือทางเลือกที่3นะ ทางเลือกที่4นะครับนักเรียนไปซื้อ ไก่ย่างร้านป้าตุ๊ก8ไม้ ซื้อไก่ย่างร้านป้าตุ๊ก8ไม้นะครับพอซื้อ8ไม้ปุ๊บมันเป็นเงินเท่าไหร่ มันเกินใช่ไหมร้านป้าตุ๊กเนี่ยเขามีโปรโมชั่นถ้าซื้อครบ150 บาทแถมส้มตำเนาะ เราใช้เงินไปทั้งสิ้นเท่าไหร่320 บาทเลยได้ส้มตำฟรีมา1ครกนะครับ ได้เท่าไหร่ได้ส้มตำฟรี2ครกนู่นเพราะว่า150เราซื้อเกินถ้า150ได้1 300ได้2เนาะเรา320เราก็ได้ส้มตำมา2นะครับเพราะนั้นถ้าซื้อตามแผนที่4เนี่ยเราจะได้ส้มตำ2ไก่ย่าง8นะครับทางเลือกที่5ทางเลือกสุดท้ายนะครับทางเลือกที่5ซื้อ ไก่ย่างร้านป้าหญิง4ไม้ซื้อไก่ย่างร้านป้าตุ๊กอีก4ไม้ นะครับเป็นเงินทั้งหมด280 บาทนะครับซื้อร้านป้าตุ๊กนี่ไก่ย่าง4ไม้ นะครับไม้ละ40 4 4 16เนาะ160 บาทเฉพาะร้านป้าตุ๊กนะ160 บาทเลยได้ส้มตำฟรีมา1ครก ใช่ไหมรวมเป็นเงิน280 บาทได้ไก่8ส้มตำ1อันนี้คือตาราง นะครับที่เรา เขียนให้เป็นทางเลือกมาเนาะเพื่อนำไปเปรียบเทียบ ในการตัดสินใจว่าเราจะซื้อร้านไหนถึงจะคุ้มค่าที่สุดนะครับเราก็มาดูนะครับอันนี้คือเราเขียนทางเลือกไว้แล้วนะเราได้ทางเลือก5ทางเสร็จปุ๊บเราก็มาเปรียบเทียบดูว่า แบบไหนถึงจะคุ้มกับเราที่สุดนะครับ เปรียบเทียบทางเลือกที่1ทางเลือกที่1ทำไมซื้อทุกร้านเลยนะครับ ซื้อทุกร้านเลยข้อดีของทางเลือกที่1คือเราได้อุดหนุนทุกร้านนะกระจายรายได้ทั้ง3ร้านเลยนะครับ ทางเลือกที่2ทางเลือกที่2ข้อดีของทางเลือกที่2เมื่อเปรียบเทียบได้แล้วนะครับเมื่อเปรียบเทียบออกมาก็คือใช้เงินไป330 บาทเนี่ยสิ่งที่ได้รับมาคือเตียงผ้าใบ ถ้านักเรียน อยากได้เตียงผ้าใบไปนั่งริมชายหาดใช้ทางเลือกที่2ก็เหมาะสมนะครับ ทางเลือกที่3นะครับข้อดีทางเลือกที่3คืออะไร ได้ไก่ฟรี1ชิ้นและซื้อง่ายร้านเดียวจบก็คือไปร้านเดียว ไปร้านป้าหญิงร้านเดียวเลยไม่ต้องเสียเวลาไปหลายร้านนะครับและได้ไก่ย่างนะครับทั้งหมด9ชิ้นนู่นนะ ทางเลือกที่4ข้อดีคืออะไรนะครับได้ส้มตำฟรี2ครก และซื้อง่ายร้านเดียวจบทางเลือกประหยัดเวลา ทางเลือกนี้ก็เหมาะสมนะครับ ทางเลือกที่5นะครับทางเลือกที่5ทางเลือกนี้ข้อดีคือประหยัดเงินที่สุดนะครับประหยัดเงินที่สุดเพราะใช้เงินไป280แล้วก็ได้ของตรงตามความต้องการไก่8ส้มตำ1นะครับ ถ้าเป็นนักเรียนนะครับนักเรียนจะตัดสินใจซื้อทางเลือกไหน ถ้าใครใช้ตัวเปรียบเทียบเป็นเงิน นะครับเปรียบเทียบโดยใช้เงินก็คือร้านไหนคุ้มค่าที่สุดก็ต้องเป็นทางเลือกที่5เนาะจะคุ้มค่าที่สุดแต่ถ้าใครบอกว่า ใช้ตัวเปรียบเทียบเป็นอยากไปนั่งริมชายหาดด้วยเงินไม่ใช่ปัญหาแต่อยากนั่งริมชายหาดด้วยนั่งกินไก่ริมชายหาดดูทะเลด้วยนักเรียนก็ใช้ทางเลือกที่2เนาะถ้าบอกว่าเงินไม่ใช่ปัญหาแพงหน่อยไม่เป็นไรขอให้ได้เตียงทางเลือกที่2ก็จะเหมาะสมกับนักเรียนนะครับหรือใครบอกว่าต้องการประหยัดเวลาแบบไป ร้านเดียวจบเลยนะครับไม่อยากไปหลายร้านนะครับแล้วอยากกินไก่เยอะ อยากกินไก่เยอะอยากกินมากกว่า8อ่ะบางที8ไม่อิ่ม นักเรียนใช้ทางเลือกที่3จะเหมาะสมนะครับประหยัดเวลาด้วยไปร้านเดียวจบแล้วก็ได้ไก่มากกว่า8เนาะแต่ถ้าใครบอกว่า เป็นคนชอบกินส้มตำนะครับจากโจทย์ที่กำหนดมาบอกว่ากินซื้อ1ซื้อส้มตำ1พอแล้วนะครับอาจจะไม่อิ่มเนาะอาจจะไม่อิ่มก็ใช้ทางเลือกที่4ก็จะเหมาะสมกับนักเรียนเนาะเพราะได้ส้มตำ2เพราะฉะนั้น ข้อสรุปในการตัดสินใจนะครับอันนี้ก็ต้องอยู่ที่นักเรียนนะครับใช้พิจารณาดูว่านักเรียนจะใช้เกณฑ์อะไรตัดสินนะครับใช้เวลานะครับต้องการความรวดเร็วหรือนักเรียนต้องการ ประหยัดเงินนะครับอันนี้ก็สามารถจริงๆแล้วทั้ง5ทางเลือกเนี้ยนะครับไม่มีทางไหนถูกไม่มีทางไหนผิดนะครับอยู่ที่นักเรียนตัดสินใจเนาะว่านักเรียนจะตัดสินใจซื้อทางไหนอันนี้ก็คืออันนี้เป็นตัวอย่างนะครับตัวอย่าง การเลือก เปรียบเทียบแล้วก็ตัดสินใจในการซื้อสินค้านะครับ สุดท้ายนะครับสิ่งที่เรียนได้เรียนรู้ในวันนี้ก็คือ ปัญหาหนึ่งอาจมีทางเลือกในการแก้ปัญหาได้หลายวิธี การเลือกวิธีแก้ปัญหาที่เหมาะสมขึ้นอยู่กับข้อมูลเงื่อนไขและเหตุผลเห็นไหมครับที่เมื่อกี้คุณครูกล่าวไปนะครับเราเลือกซื้อส้มตำจาก3ร้านนี้ ได้ทั้งหมด5ทางเลือกเนาะ5ทางเลือกเราทำตารางเปรียบเทียบเพื่อช่วยในการตัดสินใจนะครับ ถ้านักเรียนอยากประหยัดเงินเรียนก็ใช้ เหตุผลของการประหยัดที่สุดข้อไหนตัวเลือกไหนประหยัดสุดอาจจะเป็นตัวเลือกที่5เดี๋ยวเราย้อนกลับไปดูครับอาจจะเป็นตัวเลือกที่5นี่ประหยัดสุดเพราะได้280เนาะแต่ถ้าใครบอกว่าต้องการประหยัดเวลา ต้องการความรวดเร็วทางเลือกที่3และ4ก็จะเหมาะสมกับนักเรียนเพราะนั้น ถามว่า ปัญหาแต่ละปัญหาบางคนนะนักเรียนบางคนอาจจะคิดวิธีการแก้ปัญหาได้มากกว่า1เนาะอาจจะคิดได้2 3 4 5นะครับนักเรียนคิดให้ได้เยอะ คิดทางแก้ปัญหาให้ได้เยอะเข้าไว้จะดีกว่าเนาะแล้วเราก็เอามาเปรียบเทียบกันดูว่าเอ๊ะ อันไหนเหมาะสมกับเราที่สุด อันนั้นเขาเรียกว่าการแก้ปัญหาที่เหมาะสมนะครับ ข้อที่2สิ่งที่นักเรียนได้ในวันนี้ก็คือการสร้างทางเลือกและการตัดสินใจนะครับเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในสถานการณ์ต่างๆในชีวิตประจำวันนะครับการตัดสินใจที่ดีเกิดจากการหาข้อมูลที่เกี่ยวข้องอย่างครบถ้วนและวิเคราะห์ผลที่ได้ว่าตรงกับจุดประสงค์ที่กำหนดไว้มากน้อยเพียงใดนะครับก่อนที่นักเรียนจะตัดสินใจทำอะไรนะครับนักเรียนจะต้องหาข้อมูลในสิ่งนั้นให้ครบถ้วนก่อนนะครับอย่าเพิ่งด่วนสรุป ถ้าเราด่วนสรุปปุ๊บ อาจจะทำให้ปัญหานั้นเป็นไง บางทีไม่ถูกแก้ไขเนาะอาจจะกลายเป็นผูกปมแน่นขึ้นไปอีกนะครับเพราะนั้นเวลานักเรียนจะแก้ปัญหาในเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยต้องค่อยๆ คคิดนะครับค่อยๆแก้ไขนะครับหาข้อมูลให้ละเอียดรอบคอบนะครับปัญหานั้นมันก็จะเป็นไงถูกแก้ได้เนาะบางคนบอกว่า ปัญหาของแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะปัญหาสำหรับเราเรามองว่าเป็นเรื่องเล็กนิดเดียวเพื่อนอาจจะมองปัญหาแบบเดียวกับเราเป็นเรื่องใหญ่ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่กระบวนการการคิดและกระบวนการการแก้ปัญหาเนาะเพราะฉะนั้น ถ้าเรียนใช้หลักการตรงนี้นะครับการเลือกการเปรียบเทียบและการตัดสินใจนะครับมันสามารถมาช่วยนักเรียนแก้ไขปัญหาต่างๆในชีวิตประจำวันของนักเรียนได้เนาะปัญหาใหญ่ ใช้วิธีนี้นะครับในการแก้ปัญหาก็จะเป็นไง ปัญหาใหญ่ๆก็จะกลายเป็นปัญหาเล็กนิดเดียวนะครับเพราะนั้น กระบวนการนี้นักเรียนก็ต้องค่อยๆเรียนรู้นะครับเดี๋ยววันนี้มาลองทำแบบฝึกหัดกันนะครับ เดี๋ยวนี้นักเรียนลองทำแบบฝึกหัดนักเรียนเปิดแบบฝึกหัดหน้าที่31นะครับวันนี้เราทำหน้า31และ32นะครับบทที่6แล้วนะวันนี้เรามาบทที่6นะครับ ชื่อกิจกรรมวันนี้นะครับกิจกรรมที่ 6.1 นะครับเลือกซื้อของขวัญ นะครับ คำชี้แจงก็คือให้ถ้านักเรียนต้องการซื้อของให้คนในบ้าน ซึ่งประกอบด้วยพ่อแม่พี่ชายและน้องสาว โดยมีเงิน100 บาทนะนักเรียนมีเงิน100 บาท นักเรียนจะตัดสินใจซื้ออะไรให้ใครบ้าง เพราะอะไร จะซื้ออะไรให้ใครแล้วก็เพราะอะไรด้วยนะ โดย มีสิ่งของที่แต่ละคนอยากได้ดังนี้ก็คือ1คนอยากได้ของ2สิ่งอะไรก็ได้นะครับ คุณแม่อยากได้ช็อกโกแลตราคา15 บาท หรือหนังสือราคา30 บาท พ่ออยากได้กาแฟราคา40 บาท หรือนมถั่วเหลืองราคา20 บาท พี่ชายอยากได้ไอศครีมราคา25 บาท หรือหุ่นยนต์ราคา45 บาท น้องสาวอยากได้ตุ๊กตาราคา25 บาท หรือสมุดระบายสีราคา15 บาท ให้นักเรียนลองนะครับลองว่านักเรียนมีทางเลือกในการซื้อของขวัญอย่างไรนะครับ ด้วยวงเงินเท่าไหร่100 บาท100 บาทนะ100 บาททุกคนต้องได้ของขวัญนะครับ ทางเลือกที่1นี่มันจะมี2ทางเลือกนะ อันนี้คือทางเลือกที่1อันนี้กรอบทางเลือกที่2นะครับ นักเรียนลองทำคล้ายๆกับการเลือกซื้อส้มตำเมื่อกี้เนี่ยนะครับ อันนั้นครู หาทางเลือกได้5ทางเลือกเนาะอันนี้ให้นักเรียนลองคิดดิ2ทางเลือก เอาแค่2ทางเลือกพอนะครับ นักเรียนจะซื้ออะไรให้ใครบ้าง นะครับแล้วก็สรุปว่าทางเลือกที่1เนี่ยนักเรียนใช้เงินเท่าไหร่เนาะทางเลือกที่2นักเรียนใช้เงินเท่าไหร่ นะครับ เสร็จแล้วนักเรียนมาตอบคำถามหน้า32ว่า ให้นักเรียนพิจารณาทางเลือกที่1และ2นักเรียนคิดว่าจะเลือก ทางไหนจะเลือกทั้ง1หรือทั้ง2นะครับการเลือกนะครับแล้วแต่นักเรียนเลยนะบางคนมองว่า เอาประหยัดที่สุด ประหยัดที่สุดก็ได้แล้วแต่หรือใครจะมีแนวทางไหนนอกจากประหยัดก็ได้นะครับ การซื้อ ไม่ได้อยู่ที่ตัวเงินนะบางทีไม่ได้อยู่ที่ตัวเงินอาจจะอยู่ของเวลาเอาประหยัดเวลาใช่ไหมครับแล้วแต่นักเรียนออกแบบมานะว่าต้องการประหยัดหรือต้องการอะไรเนาะก็เขียนตอบตรงนี้นะครับนักเรียนเลือกทาง1หรือทาง2เลือกทาง1เพราะอะไรเลือกทางที่2เพราะอะไร ครับวันนี้กิจกรรมไม่ยากนะครับหน้า31และ32นะครับ ให้นักเรียนลงมือทำได้เลยนะครับใครที่ทำเสร็จแล้วหน้า31และ32นะครับให้ นักเรียนนะครับถ่ายภาพส่งคุณครูในไลน์ส่วนตัวนะครับงานทุกชิ้นครูมีคะแนนให้นะครับส่งแล้วแจ้งชื่อ กับนามสกุลให้คุณครูด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเรียนคนไหนสงสัยว่า นักเรียนยังขาดส่งงานชิ้นไหนนะครับให้นักเรียน สอบถามคุณครูมาในไลน์ส่วนตัวได้เลยนะครับเดี๋ยวคุณครูจะบอกให้นะครับว่านักเรียนขาดงานชิ้นไหนนะครับ ก็ ขอให้เด็กๆทุกคนนะครับ สนุกกับการเรียนนะครับ และถ้านักเรียนสงสัยตรงไหนนะครับ สอบถามคุณครูในไลน์ส่วนตัวได้เลยนะครับ หรือนักเรียนจะ ย้อนคลิปกลับไปดูกลับไปฟังอีกหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อความเข้าใจก็ได้นะครับ ก็ขอให้เด็กๆทุกคนนะครับ สนุกกับการเรียนนะครับ แล้วพบกับ ครูหยกอยากสอนในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะครับ ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับ สัปดาห์นี้สวัสดีครับ